สวัสดีค่ะสุผู้สุคน คุณพ่อคุณแม่ลุงป้าน้าอาพี่ๆเพื่อนๆน้องๆนุ่งๆค่ะมาพ้อกับสาวน้ำฝนอีกแล้วค่ะ สาวอีสานใต้ในประเทศเยอรมันค่ะก่อนสิกินสาวน้ำฝนก็ขอขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมคลิปสาวน้ำฝนค่ะขอบคุณค่ะ วันนี้สาวน้ำฝนได้ ก้อยบักนาวค่ะบ่แม่นก้อยขมก้อยบักนาว ใส่บักนาวให้มันแข็งๆเนาะค่ะแล้วก็ ใส่หอมใส่ใบมะกรูดค่ะ นี่ก็อ่อมเนื้อค่ะไว้ซดให้มันคล่องคอเนาะค่ะ ลาบหมดก็ย้านกินบ่หมดก็เลยอ่อมอ่อมมันก็ จงไว้กินได้เนาะค่ะ มื้อหลังกับข้าวเหนียวคือเก่าค่ะผักมาเป็นสวนเลยค่ะนี่ค่ะบักลิ้นฟ้าย่าง สะระแหน่ผักหนอกค่ะใบบัวบก ต้นหอม ใบชะพลูผักอีเลิศล่ะค่ะผักชีลาว ผักชีฝรั่งค่ะได้หลายเลยค่ะผักมื้อนี้กับ ก้อยบักนาวแซ่บๆค่ะ มาค่ะมากินนำกันเนาะ ข้าวแลงอีกค่ะมาแต่ว่ายากหยังเนาะค่ะวันหยุดก็ได้ <laughs> สั่วสิได้กินข้าว ค่ะ ก้อยบักนาวหอมๆหอมใบมะกรูดค่ะ เห็นเพิ่นกินหลายๆช่องกินก็คิดอยากนำเพิ่นค่ะ ก้อยเนื้อสดบักนาวนี่ หั่นใบมะกรูดใส่หอมดีขนาดค่ะ อ่อมเนื้อ ช่วงนี้ทางเยอรมันหนาวค่ะ ติดลบ มื้ออื่นวันจันทร์ พยากรณ์อากาศสิบอกว่าสิติดลบ 15 องศาค่ะ ขนาดเยอรมันก็หนาว บัดนี้พวกเพิ่นอยู่ทางเหนือๆ ขึ้นไปเนาะค่ะ ฟินแลนด์ นอร์เวย์ สวีเดน ก็สิหนาวคักค่ะ โอ้ย แซ่บค่ะ หอม หอมใบมะกรูด ใบบัวบกค่ะ สาวน้ำฝนว่ามันเข้ากันดีกับลาบ มีแฮงค่ะ ซดอ่อม สาวน้ำฝนอ่อมบ่ได้อ่อมข้นปานใดค่ะ บ่ได้ใส่ข้าวเบือ พอได้ซดน้ำเนาะค่ะ ใส่ข้าวคั่วพอให้หอมๆ ชะพลู ผักอีเลิศ เข้ากันดีล่ะค่ะ กับลาบเนาะ สาวน้ำฝนลาบพอกินผู้เดียวค่ะ ลาบบ่หลาย ที่เหลือก็เอามาอ่อมเนี่ยค่ะ อ่อมแล้วก็สิใส่ถุงใส่ช่องฟรีซไว้ ถ้ากินยามอยากก็เอาออกมาละลายให้ร้อนแล้วก็อุ่นเนาะค่ะ ลิ้นฟ้า ผักนอกเข้ากันกับลาบดีดีค่ะ แซ่บหลายค่ะทุกคน เผ็ดเด้อค่ะพริกอันนี้ เลเวลเผ็ดนี่ส่ำพริกไทยเลยค่ะ เพปเปอโรนี่ พริกเพปเปอโรนี่ ขีดละ 1 ยูโร 49 เซนต์ค่ะ สาวน้ำฝนซื้อมื้อวันศุกร์ ก้อยบักนาว แซ่บ หอมใบบักกูด เตะขึ้นจมูกเลยค่ะ แซ่บดี ลาบพอดีเลยค่ะ กินผู้เดียว หอมสาวน้ำฝนครบดีดี ไปร้านเอเชียมาวันเสาร์ก็เลยได้ครบค่ะ สะระแหน่ ต้นหอมฝรั่ง หอมจีน ผักชีจีนค่ะ ผักหนอก ใบบัวบกนั่นแหละค่ะ แซ่บกินสมอยาก ถ้ามักก็อย่าลืมกดไลค์ให้สาวน้ำฝนเด้อค่ะ กลับมาพ้อมาพบมาพ้อกับสาวน้ำฝนได้ใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าค่ะ ขอให้ทุกคนใช้ชีวิตอย่างมีความสุขในทุกๆมื้อค่ะ สวัสดีค่ะ